นิทานเรื่อง แมวกับปลา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนา และลำธารใสสะอาด มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเหมียว มันเป็นแมวสีส้มตัวอ้วนขนฟู นิสัยขี้สงสัยและขี้เกียจเป็นที่สุด เจ้าเหมียว อาศัยอยู่กับยายทองผู้เป็นเจ้าของบ้าน ยายทองรักเจ้าเหมียวเหมือนลูก เธอเลี้ยงมันด้วยอาหารอร่อยๆ และให้มันนอนบนเบาะนุ่มๆ ที่ลำธารใกล้หมู่บ้าน มีฝูงปลาน้อยใหญ่อาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นคือเจ้าปลานิล ปลาสีเงินตัวโต ที่ฉลาด และชอบช่วยเหลือเพื่อนในฝูง มันเป็นหัวหน้าฝูงปลา และมีความสุขกับชีวิตที่สงบใต้ลำธาร วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าเหมียวนั่งอยู่ริมธาร มันจ้องมองปลาที่แหวกว่ายไปมาในน้ำอย่างเพลิดเพลิน แต่แล้ว ความหิวก็เริ่มครอบงำมัน เอ้ย ถ้าฉันได้กินปลาสักตัวก็คงดีสินะ เจ้าเหมียวคิดในใจพลางเลียปาก ในขณะเดียวกัน เจ้าปลานิลก็เหลือบไปเห็นเจ้าเหมียว ที่กำลังจ้องมองมันอยู่ มันรู้สึกถึงอันตราย แต่ด้วยความฉลาด เจ้าปลานิลจึงวางแผนพูดคุยกับเจ้าเหมียว เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆในฝูงต้องตกเป็นเหยื่อ เจ้าปลานิลแหวกน้ำขึ้นมาใกล้ริมฝั่ง แล้วเอ่ยขึ้นว่า เจ้ากำลังจ้องมองอะไรอยู่หรือเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็พูดตอบอย่างไม่เกรงใจ ข้ากำลังคิดว่า ถ้าข้าได้กินเจ้าเข้าไปสักคำ ชีวิตคงมีความสุข เจ้าปลานิลหัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะพูดว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่า ความสุขไม่ได้มาจากการทำร้ายผู้อื่น หากเจ้ากินข้า เจ้าก็จะอิ่มแค่ไม่นาน แล้วเจ้าจะหิวอีก เจ้าเหมียวจึงตอบกลับอย่างสงสัย แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่า ข้าจะหาความสุขที่แท้จริงได้จากที่ไหน
เจ้าปลานิลยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะตอบว่า
ถ้าเจ้าอยากรู้ ก็ต้องสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายข้าและเพื่อนๆของข้า
เจ้าเหมียวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความอยากรู้ มันจึงตอบตกลง
ข้าสัญญา
เจ้าปลานิล จึงพาเจ้าเหมียวไปยังมุมลำธารที่มีแสงแดดอ่อนๆสาดลงมา มันอธิบายว่า
ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การกินหรือการครอบครอง แต่อยู่ที่การแบ่งปันและการทำให้ผู้อื่นมีความสุข ลองนึกดูสิ หากเจ้าทำให้ยายทองยิ้มได้ เจ้าจะรู้สึกอย่างไร
เจ้าเหมียวนิ่งคิด ก่อนจะนึกถึงตอนที่มันนอนหนุนตักยายทอง และยายทองลูบหัวมันด้วยความรัก มันรู้สึกอบอุ่น ตั้งแต่นั้นมา เจ้าเหมียวก็เปลี่ยนไป มันเลิกคิดอยากกินปลา และหันมาช่วยยายทองจับหนูในบ้านแทน มันยังกลายเป็นเพื่อนกับเจ้าปลานิล และมักจะมานั่งคุยกันที่ริมลำธาร จากเรื่องนี้ ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการทำร้ายหรือแย่งชิง แต่เกิดจากการแบ่งปันและการทำสิ่งดีงาม มิตรภาพ สามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ต่างกัน หากเรามีความเข้าใจและเคารพกัน การเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น เริ่มต้นจากความคิดและหัวใจที่พร้อมจะเรียนรู้ นิทานเรื่อง เสือดาวกับหมาจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เขียวชอุ่ม และอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ อาศัยอยู่มากมาย ท่ามกลางสัตว์เหล่านี้ มีเสือดาวที่ขึ้นชื่อว่า แข็งแกร่งและสง่างาม และหมาจิ้งจอก ที่เลื่องชื่อเรื่องความฉลาดและเจ้าเล่ห์ เสือดาวตัวนี้ ภูมิใจในความงดงามของขนลายจุด ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร มันมักเดินอวดโฉมไปทั่วป่า เพื่อให้สัตว์ตัวอื่นชื่นชม ขณะที่หมาจิ้งจอกนั้น แม้จะไม่มีรูปลักษณ์ที่สะดุดตา แต่มันก็ภูมิใจในไหวพริบและสติปัญญาของตัวเอง วันหนึ่ง เสือดาวกำลังเดินสำรวจป่าด้วยท่าทีสง่างาม จนไปพบกับหมาจิ้งจอก ที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ เสือดาวหยุดมองหมาจิ้งจอกแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงความหยิ่งผยองว่า
ดูสิ เจ้าหมาจิ้งจอก ข้าเป็นสัตว์ที่งดงามที่สุดในป่า ลายจุดของข้านั้น ไม่มีสัตว์ตัวใดเทียบได้ แล้วเจ้ามีอะไรที่น่าภูมิใจบ้าง
หมาจิ้งจอกได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มบางๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ
จริงอยู่ที่ข้าไม่มีขนลายจุดงดงามเหมือนเจ้า แต่ข้ามีสิ่งที่เจ้าหาไม่ได้ สิ่งนั้นคืออะไร
เสือดาวถามด้วยความสงสัย
สติปัญญาไงล่ะ
หมาจิ้งจอกตอบพร้อมรอยยิ้ม เสือดาวหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่า
สติปัญญาของเจ้า จะทำอะไรได้ ข้าทั้งแข็งแกร่งและว่องไว ข้าสามารถล่าเหยื่อได้ทุกตัวในป่า โดยไม่ต้องพึ่งพาสติปัญญาอะไรทั้งนั้น
หมาจิ้งจอกยังคงสงบนิ่งและกล่าวว่า
วันหนึ่งเจ้าจะได้รู้ ความฉลาดนั้นสำคัญกว่าความงดงามหรือความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว
ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่เสือดาว กำลังเดินหาอาหาร มันบังเอิญไปติดกับดักของนายพราน ขากรรไกรเหล็กของกับดัก หนีบเข้าที่ขาของมันแน่น จนไม่สามารถดิ้นหลุดได้ เสือดาวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลุดพ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ ขณะเดียวกัน หมาจิ้งจอกเดินผ่านมาเห็นเสือดาวที่ติดอยู่ในกับดัก มันหยุดยืนมองและพูดขึ้นว่า
เป็นอะไรไปล่ะ เสือดาวผู้แข็งแกร่ง ทำไมถึงมาติดกับดักเช่นนี้
เสือดาวร้องขอความช่วยเหลือ
เจ้าหมาจิ้งจอก ได้โปรดช่วยข้าที หากข้าออกไปจากกับดักนี้ได้ ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเจ้าเลย
หมาจิ้งจอกยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า
ถ้าเจ้ายอมรับว่าความฉลาดนั้นสำคัญกว่าความแข็งแกร่ง ข้าก็จะช่วยเจ้า
เสือดาวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความที่มันไม่มีทางเลือก มันจึงพูดว่า
ก็ได้ ข้ายอมรับ ความฉลาดของเจ้านั้นสำคัญยิ่ง ข้าเห็นแล้วว่า ข้าแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ในสถานการณ์เช่นนี้
เมื่อได้ยินดังนั้น หมาจิ้งจอกเริ่มคิดหาวิธีช่วยเสือดาว มันมองไปรอบๆ แล้วเห็นกิ่งไม้ใหญ่ใกล้ๆ มันใช้ปากและขาเขี่ยกิ่งไม้ เข้าไปในขากรรไกรของกับดัก จากนั้นก็ใช้แรงกดลงอย่างชาญฉลาด ขากรรไกรเหล็กค่อยๆอ้าออก จนเสือดาวสามารถดึงขาออกมาได้ เสือดาวถอนหายใจด้วยความโล่งอก และกล่าวขอบคุณหมาจิ้งจอก
ขอบคุณมาก หมาจิ้งจอก เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้จริงๆ
หมาจิ้งจอกตอบกลับด้วยรอยยิ้ม
จำไว้นะเสือดาว ความงดงามและความแข็งแกร่ง อาจทำให้เจ้าเป็นที่ชื่นชมในสายตาผู้อื่น แต่ในยามคับขัน สติปัญญาคือสิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้น
หลังจากวันนั้น เสือดาวได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเอง มันไม่หยิ่งผยองเหมือนเดิมอีกต่อไป และเริ่มให้ความสำคัญกับความฉลาดของผู้อื่น ไม่เพียงเท่านั้น มันยังกลายเป็นเพื่อนที่ดีของหมาจิ้งจอก และทั้งสองมักช่วยเหลือกันในยามที่มีภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า รูปลักษณ์ภายนอกและความแข็งแกร่ง อาจดึงดูดสายตาผู้อื่น แต่ความฉลาดและไหวพริบ คือสิ่งที่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตได้ อีกทั้งยังเตือนใจว่า อย่าดูถูกความสามารถของผู้อื่น เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง นิทานเรื่อง เจ้าเม่นจอมซน ในป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ป่านี้เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ สายธารใสไหลเย็น และพืชพันธุ์หลากหลาย ท่ามกลางสัตว์ทั้งหมด มีเม่นตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าเม่นหนามแหลม หรือที่สัตว์ในป่าเรียกติดปากว่า เจ้าเม่นจอมซน เจ้าเม่นเป็นสัตว์ที่ซุกซนมาก มันมักจะวิ่งเล่นไปทั่วป่า แย่สัตว์อื่นจนเกิดเรื่องวุ่นวาย แต่เจ้าเม่นไม่ได้ตั้งใจร้าย เพียงแต่มันไม่ค่อยคิดถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของมัน วันหนึ่ง เจ้าเม่นวิ่งเล่นอยู่ในป่า มันเห็นกระต่ายขาวกำลังกินแครอทอยู่ใกล้ๆ เจ้าเม่นคิดว่า
ถ้าข้ากลิ้งตัวไปหากระต่ายด้วยหนามของข้า คงจะสนุกดี
เจ้าเม่นไม่รอช้า พุ่งตัวกลิ้งไปหากระต่าย กระต่ายตกใจจนกระโดดหนี แต่หนามของเจ้าเม่นไปเกี่ยวโดนหูของกระต่ายจนเลือดซิบ กระต่ายร้องด้วยความเจ็บปวด
โอ้ย เจ้าเม่น เจ้าทำไมทำแบบนี้
เจ้าเม่นหัวเราะพลางพูดว่า
ก็ข้าแค่อยากเล่นด้วยนะ
กระต่ายไม่พอใจและเดินหนีไป ส่วนเจ้าเม่นก็ไม่ได้สนใจ ยังคงซุกซนต่อไป วันต่อมา เจ้าเม่นวิ่งไปเจอลุงเต่า ลุงเต่ากำลังค่อยๆเดินอย่างช้าๆไปที่ลำธาร เจ้าเม่นคิดว่า
ลุงเต่าเดินช้าจัง ข้าจะช่วยให้เขาไปถึงที่เร็วขึ้น
มันกลิ้งตัวพุ่งเข้าหาลุงเต่า หวังจะผลักให้ลุงเต่าเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่หนามของมันกลับไปกระแทกกระดองของลุงเต่าจนเกิดเสียงดังโป๊ก ลุงเต่าหยุดนิ่งและหันมาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล
เจ้าเม่น เจ้ารู้หรือไม่ว่า การช่วยเหลือที่ไม่ระมัดระวัง อาจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้
เจ้าเม่นเอียงคอด้วยความสงสัย
แต่ข้าแค่อยากช่วยลุงให้ไปถึงที่ได้เร็วขึ้นนี่นะ
ลุงเต่ายิ้มและตอบว่า
ความตั้งใจดีเป็นสิ่งที่ดี แต่เจ้าต้องคิดก่อนว่า การกระทำของเจ้าจะส่งผลอย่างไรกับผู้อื่น
เจ้าเม่นพยักหน้า แต่ในใจก็ยังไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ วันหนึ่ง เจ้าเม่นแอบเข้าไปในสวนดอกไม้ของป้าเม่น ตัวเม่นผู้ใจดีที่ปลูกดอกไม้ไว้สำหรับแจกจ่ายให้เพื่อนสัตว์ในป่า เจ้าเม่นเห็นดอกไม้สวยงาม ก็อดไม่ได้ที่จะกลิ้งตัวไปรอบๆ ด้วยความสนุกสนาน หนามของมันทำให้ดอกไม้หลายต้นหักและเสียหาย ป้าเม่นเดินมาเห็นพอดี เธอร้องขึ้นด้วยความตกใจ
โอ้ เจ้าเม่น เจ้าทำอะไรลงไป ดอกไม้ของข้าพังหมดแล้ว
เจ้าเม่นหยุดนิ่งรู้สึกผิด แต่ยังแก้ตัวว่า
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะป้า ข้าแค่อยากสนุกเท่านั้นเอง
ป้าเม่นถอนหายใจและพูดว่า เจ้าอาจไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่การไม่คิดถึงผลของการกระทำย่อมทำให้ผู้อื่นเสียหาย เจ้าเข้าใจหรือไม่ หลังจากนั้น สัตว์ในป่าก็เริ่มหลีกเลี่ยงเจ้าเม่น เพราะกลัวว่าจะถูกมันแหย่หรือทำให้เจ็บ เจ้าเม่นเริ่มรู้สึกเหงา และสงสัยว่า
ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับข้าเลย
มันเดินไปหาลุงเต่าเพื่อขอคำปรึกษา ลุงเต่ายิ้มและพูดว่า
เจ้าเม่น เจ้าลองคิดดูว่าการกระทำของเจ้าทำให้ผู้อื่นรู้สึกอย่างไร หากเจ้าอยากให้ผู้อื่นรักและอยู่ใกล้ๆเจ้า เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะระวังและใส่ใจความรู้สึกของพวกเขา
เจ้าเม่นเริ่มคิดและตั้งใจปรับปรุงตัว มันขอโทษกระต่าย ป้าเม่น และสัตว์ตัวอื่นๆ และเริ่มเรียนรู้ที่จะระมัดระวัง เวลาทำอะไร มันจะใช้หนามของมันช่วยปกป้องเพื่อนจากศัตรู แทนที่จะสร้างปัญหาเหมือนก่อน ไม่นาน สัตว์ในป่าก็เริ่มยอมรับมันอีกครั้ง เจ้าเม่นรู้สึกมีความสุข และสัญญากับตัวเองว่า จะเป็นเม่นที่ดีและไม่ซุกซนจนเกินไปอีก นิทานเรื่องนี้ สอนให้เราเข้าใจว่า การกระทำใดๆ ควรคิดถึงผลที่จะตามมา เพราะความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ การขอโทษ และปรับปรุงตัวเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ไขข้อผิดพลาด มิตรภาพที่แท้จริง เกิดจากการเคารพและใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ